เช็ดแบบนี้เรียกว่าทำความสะอาดแล้วหรอ โอ้ยถูแรงจังเลยเนี่ย พื้นถลอกหมดแล้วเนี่ย แต่ฉันก็ยังอยู่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครเนี่ย เฮ้ย มากันเต็มเลย เฮ้ยทำไมเขาไม่เช็ดมั่วๆเหมือนคนตะกี้อะไม่จริง ตรงนี้ไม่เคยมีใครทำถึง เฮ้ยทำไมแม่บ้านหลายคนอย่างเงี้ย เครื่องมือก็คล่องแท้ ความเป็นระบบแบบนี้มันคืออะไรกันไม่ และนี่ก็คือวัน Big Cleaning Day บ้านใหม่ของดีมทั้งหลัง คือถ้าจะให้ทำเองคนเดียวเนี่ยมันก็หนักไปหน่อยไหม บ้านใหญ่ขนาดเนี้ย ยอมรับเลยว่าถ้าทำเองเนี่ยฝุ่นมันก็ยังอยู่เนี่ยแหละ แต่วันนี้ดีมเรียก b t a s k y แบบ Deep Cleaning มาเขาเก็บหมดจริงๆ ทุกซอกทุกมุม คือบ้านเนี้ยเราจอง 4 แม่บ้าน 4 ชั่วโมง 2 ทีมนะ อันนี้คือทีมที่ 1 ดูแลบนบ้าน และนี่ก็คือทีมที่ 2 ดูแลชั้นล่าง โอ้โห อย่างกับทีมฮีโร่มาช่วยกอบกู้ฝุ่น <laughs> ทั้งหมดที่เห็นเนี่ยประมาณ 10 แบงค์เทามีทอนนะ ถ้าทำความสะอาดทั่วไปเนี่ยเริ่มแค่ 2 ชั่วโมง 6 แบงค์แดงเองอะจะบอกว่าดีมใช้จริงจองผ่านแอป b t a s k y ตลอดนะไม่ได้โม้คือจองผ่านแอปได้ง่ายๆ เลือกวันและเวลาที่สะดวกได้เลยสะดวกสุดๆ บ้านใหม่เนี่ยมันก็ต้องเริ่มแบบสะอาดจริง ๆ และนี่ก็คือผลลัพธ์ที่เหล่าแม่บ้านทำเสร็จนะครับ โอ้โหกลิ่นหอมมาก ทุกซอกทุกจุดทุกมุมคือแม่บ้านปัดกวาดหมดเลย พื้นกระเบื้องนี่เงาวับ อย่างบางจุดเนี่ยที่เช็ดออกยากๆก็นางทำกันได้นะ <laughs> และเราก็ได้บ้านใหม่ที่มันใหม่ขึ้นไปอีกอู้เนี่ยแหละทุกคนอย่าลืมไปลองใช้บริการ b t a s k y กันแล้ว